เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกระต่ายมาอีกแล้วค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแอนมีเรื่องราวเกี่ยวกับการคลอดลูกของน้องกระต่ายมาฝากอีกแล้วค่ะ เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะให้สำหรับแม่กระต่ายของเรา แอนอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าสัก1อาทิตย์ก่อนที่น้องกระต่ายของเราจะคลอดนะคะ นี้เรามาทำความรู้จักกับรังคลอดกระต่ายกันรังคลอดกระต่ายนะคะในลักษณะที่ถูกต้องเนี่ยอาจจะเป็นรังคลอดที่เป็นในลักษณะเนื้อไม้นะคะและในด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของพื้นตะแกรงค่ะเอาไว้สำหรับขับอึขับฉี่ของน้องกระต่ายนั่นเอง หากบ้านไหนที่หาไม่ได้ไม่ต้องกังวลนะคะอาจจะใช้เป็นตะกร้าพลาสติกก็ได้ค่ะ แต่ว่าขนาดของตะกร้านะคะอยากจะให้มีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวของแม่กระต่ายสักหน่อยค่ะ จากนั้นนะคะนำไปวางในกรงนะคะในบริเวณที่น้องทำการขุดหรือว่าชอบไป เอาขาขูดขูดตรงบริเวณนั้นนะคะ เพราะตรงบริเวณที่แม่กระต่ายเอาขาไปขูดขูดเนี่ยค่ะมันแปลว่าบริเวณนั้นนะคะจะเป็นบริเวณที่น้องจะต้องคลอดลูกค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นำหญ้าแพงโกล่านะคะใส่ลงไปด้วยค่ะเพื่อที่น้องจะสามารถนำไปทำเป็นรังได้ แต่ถ้าบ้านไหนหาหญ้าแพงโกล่าไม่ได้นะคะก็เอาหญ้าแห้งที่บ้านที่เรามีอยู่เนี่ยแหละค่ะให้น้องไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะไม่ต้องช่วยอะไรน้องแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะทำรังของเขาเองเลย ในขณะที่น้องทำรังนะคะเขาก็จะคาบหญ้ามานะคะแล้วก็จะมีอาการแบบส่ายหัวไปส่ายหัวมาฟาดหญ้ากระโดดเข้ากระโดดออกในรังที่เราเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ เมื่อทำรังคลอดเสร็จแล้วนะคะน้องเขาก็จะมีการกัดขนนะคะเพื่อที่จะเอาไปปูรองให้ลูกกระต่ายของเขาเอง ในการเตรียมรังคลอดนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกกระต่ายเนี่ยเดินหรือว่าดิ้นไปไหนหรือว่ากระต่ายตัวไหนที่คลอดบนกรงหรือบนตะแกรงเนี่ย ลูกกระต่ายที่คลอดออกมาเขาก็จะไม่ไปติดตามกรงตามตะแกรงแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ การมีรังให้น้องคลอดย่อมดีกว่าการไม่มีแน่นอนยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง dollar rabbitry ไว้ด้วยนะคะ dollar rabbitry จะหาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ